วงเดียวอ่ะ
เออก็กินข้าวแล้วอาบน้ำมันดีกว่าค่อยใช้
ศูนย์จุดหกกรัมเอาออก เอาครึ่งสลึงกับหนึ่งสลึงพอ ปะ นับมา กล่องบุญเก้าสิบเก้าบาทพิมพ์รหัส เอฟ เก้าเก้า ได้เลยค่ะ F ภาษาอังกฤษนะตัว F ภาษาอังกฤษ เอฟ เก้าเก้า นะคะ เอฟ เก้าเก้า ราคาเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีรอบนี้ได้ลุ้นเพิ่มอีก สองแสน บาทนะรอบ หนึ่งแสน บาทตัดไปแล้วนะคะได้ลุ้นรอบนี้ได้ลุ้น สองแสน บาทนะคะแล้วก็มีทองเดี๋ยวนับเดี๋ยวให้ปาปานับให้ว่ากี่รางวัล ใครจะรับพิมพ์ เอฟ เก้าเก้า ได้เลยนะแม่ภาษาอังกฤษค่ะพิมพ์ภาษาอังกฤษเด้อ พิมพ์ภาษาอังกฤษเด้อแม่ ภาษาไทยระบบไม่ดูดนะระบบไม่ดูดคือไม่ได้นะคะ ระบบไม่ดูดคือไม่ได้นะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ปานีจ๋าขอบคุณนะคะพิมพ์อย่างนี้ค่ะ เอฟ เก้าเก้า พิมพ์แบบนี้ค่ะ เอฟ เก้าเก้า เท่ากับจำนวนฮะ อันนั้นล่ะ ใช่เอามาหมดเลยแจกหมดเลย พิมพ์แบบนี้นะคะ เอฟ เก้าเก้า พิมพ์แบบนี้นะ เอฟ เก้าเก้า พิมพ์แบบนี้ค่ะพิมพ์แบบนี้พิมพ์ติดกันเลยนะคะแม่พิมพ์ติดกันเลยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟรีค่ะ เก้าสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟรีแม่ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีอ่ะจิ้มไปในบ้านเสือดาวได้นะเท่าไหร่ไปทั้งหมด ทั้งหมดอะนะ แค่ยี่สิบห้าหรอ รวมกันแล้วใช่ปะ เอฟ เก้าเก้า พิมพ์แบบนี้ค่ะ เอฟ เก้าเก้า พิมพ์แบบนี้ แหวนทองเพิ่มยี่สิบห้าวง แหวนทองเพิ่มยี่สิบห้าวง แหวนทองเพิ่มยี่สิบห้าวงนะคะแหวนมันจะมีหนึ่งสลึงครึ่งสลึงนะคะ ศูนย์จุดหก กรัมไม่มี ดูฟังออกดูปากหนูนะแม่ขาใครรับหนึ่งกล่องพิมพ์แค่ เอฟ เก้าเก้า ได้เลยใครรับหนึ่งกล่องพิมพ์แค่ เอฟ เก้าเก้า ได้เลย เดี๋ยววนให้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูจะวนให้แป๊บหนึ่ง แม่ฟังนะหนูเปิด เอฟ เก้าเก้า หนูจะและหนูจะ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 ไปเลขสมายนะ ใครจะ F รหัส เอฟ เก้าเก้า พิมพ์ เอฟ เก้าเก้า เฉยๆก็ได้หรือจะใครจะเอาสองกล่องพิมพ์ เอฟ เก้าเก้า เท่ากับสองหนูใส่แหวนทองเพิ่มให้ อีกยี่สิบห้าวงมันจะมีหนึ่งสลึงกับครึ่งสลึงแหวนไม่มี ศูนย์จุดหก กรัม ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมไม่มีนะคะมีแต่ครึ่งสลึงกับหนึ่งสลึงแหวนเพิ่มให้ยี่สิบห้าวงนะและเงินสด สองแสน นะคะได้ลุ้นเงินสด สองแสน บาทเนาะกล่องเก้าสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟรีใครได้รีวิวให้ด้วยใครได้แล้วอวยพรให้น้องสมายสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะให้สมายเรียนหนังสือเก่งๆนะใครได้รางวัลจากน้องฝากอวยพรให้น้องด้วยนะคะใครจะ F กล่องบุญเก้าสิบเก้าบาทพิมพ์ เอฟ เก้าเก้า ได้เลยแม่ทีนี้นะคะใครอยากได้กล่องวันเกิดน้องสมายกล่องนี้แจกให้ฟรีใส่เงินให้ทุกกล่อง ได้ของสองชิ้นนี้ แจกให้ฟรี ส่งหลักฐานการแชร์ไลฟ์สดส่งหลักฐานการจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนมาในแชทเพจพร้อมชื่อที่อยู่รับกล่องบุญฟรีรับกล่องกล่องวันเกิดน้องสมายฟรีใส่เงินให้ทุกกล่องนะคะลุ้นเอาเลยในกล่องจะได้กี่บาทลุ้นเลยในกล่องจะได้กี่บาทอันนี้ให้สามร้อยกล่องแจกให้สามร้อยกล่องใครจะรับทำตามกติกานะคะหนึ่งแชร์ไลฟ์สดหนึ่งแชร์สองจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนส่งสองหลักฐานนี้ส่งหลักฐานการแชร์ส่งหลักฐานการจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนมาในแชทเพจรอรับกล่องบุญได้เลยหนูจะบอกว่ากล่องบุญน้องสมายแจกไปหลายรอบมาก กล่องบุญเด็กอ้วนอะแจกไปหลายรอบมากระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ นะคะระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ ระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ นะคะ ไม่มีค่าส่งค่ะแม่ส่งฟรีค่ะเก้าสิบเก้าบาทคือจัดส่งให้ฟรี เก้าสิบเก้าบาทคือจัดส่งให้ฟรีแป๊บหนึ่งนะแม่นะ ดูก่อน โอเคระบบกำลังไล่ดูดแม่พิมพ์ติดกันนะคะ เอฟ เก้าเก้า พิมพ์ติดกันเลยนะคะอ่ะหนูไปต่อนะแม่นะใครกล่องบุญใครจะเอาเพิ่มไหมกล่องบุญน้องสมายใครจะเอาเพิ่มไหมแม่ใครอยากได้เพิ่มทำตามกติกา งวดนี้สมายให้ตัวนี้ค่ะ งวดนี้น้องสมายให้ตัวนี้ หนูถามน้องไป วันนี้วันนี้ดิเนาะ ถามวันนี้ถามวันนี้สามครั้งน้องพูดเลขเนี้ยสามครั้ง ถามเลขเนี้ยถามวันนี้สามครั้งน้องพูดเลขนี้สามครั้งเลย ส่วนชุดเต็มน้องสมายว่าน้องให้เลขอะไร หนูลงให้ในกลุ่มนะ หนูลงให้ในกลุ่ม หนูลงให้ในกลุ่มนะส่วนใครแบบว่า ส่วนส่วนน้องให้เลขอะไรอ่ะหนูลงให้ในกลุ่มนะ ตอนแรกอะวันนั้นหนูถามน้องน้องบอกชอบหกแต่ว่า น้องก็บอกว่าชอบหก อ๋อแล้วก็หกสองแต่น้องบอกว่าของวันนี้แล้ววันไอของของเมื่อวานของของวันที่ออกหวยลาวแล้วพอมาเมื่อวันนี้หนูถามใหม่สมายแม่ขอรัฐบาลไทยหน่อยให้ไหมคะให้ค่ะ สมายชอบเลขอะไรชอบสองค่ะชอบสองกับอะไรสองกับอีกตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวหนึ่งหนูขอให้ในกลุ่มนะ หนูขอให้ในกลุ่มนะแต่ว่าน้องบอกว่าน้องชอบสองเนาะใครที่ตามใครที่จะวิ่งตามน้องรูดตามน้องก็สองได้เลย นะคะส่วนตัวเต็มแต่น้องลงหนึ่งให้ลงให้ในกลุ่มนะตัวเต็มหนึ่งลงให้ในกลุ่มหรือใครจะไปขอตัวเต็มที่ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะบ้านเสือดาวไปขอเขาได้นะ พี่แนนขาพี่แนนพี่แนนพิมพ์จุดมามันระบบมันจะไม่ดูดนะคะพี่แนน พี่แนนพิมพ์ระบบดูดมาเออพิมพ์พิมพ์จุดมาระบบมันจะไม่ดูดนะใครจะ F นะคะใครจะ F เก้าสิบเก้าบาทนะคะกล่องบุญเก้าสิบเก้าบาท พิมพ์ราด เอฟ เก้าเก้า นะกล่องน้องสมายสามร้อยกล่องแจกฟรีใส่เงินทุกกล่อง กล่องที่แจกน้องสมาย ศูนย์จุดหก กรัมเราใส่ไปให้กล่องกล่องนี้นะกล่องวันเกิดสมายนะจะไม่ต้องเก็บไว้ เดี๋ยวกล่องวันเกิดไม่มีปลายทางค่ะแม่กล่องวันเกิดสมายได้หนูใส่แหวน ศูนย์จุดหก กรัมไปให้หนึ่งวงนะ มันเหลืออยู่วงเดียวส่วนกล่อง เอฟ เก้าเก้า นะคะมีแหวนทองให้ลุ้นยี่สิบห้าวงไม่มี ศูนย์จุดหก กรัมนะแม่นะมีแค่ครึ่งสลึงหนึ่งสลึงมีแค่ครึ่งสลึงกับหนึ่งสลึงนะคะมีแหวนทองให้ลุ้นยี่สิบห้าวงมีเงินสดให้ลุ้น สองแสน บาทมีแหวนทองให้ลุ้นยี่สิบห้าวงมีเงินสดให้ลุ้น สองแสน บาทใครที่จะ F ไม่มีปลายทางค่ะแม่แล้วก็หนูไม่ได้ทำปลายทาง หนูไม่ได้ทำปลายทางนะไม่มีปลายทางนะ เก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีค่ะ ใครอยากได้สาลิกากดเลขหนึ่งมาให้หนูค่ะ แม่จ๋าใครอยากได้สาลิกากดเลขหนึ่งมาให้หนู ใครอยากได้สาลิกากดเลขหนึ่งมาให้หนูหนูจะบอกว่าก่อนราคาจะขึ้น ก่อนที่จะไม่ได้ราคานี้ F แล้วระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ ได้นะคะทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ ได้นะถ้าระบบไม่ดูดทักแชทเพจก่อน ซี เอฟ ได้นะแม่ใครอยากได้ ตัวเต็มนะคะใครอยากได้เลขน้องสมายตัวเต็มไปขอในลิงก์ได้เลยนะแม่นะอยากได้เลขน้องสมายตัวเต็มไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะอยากได้เลขน้อง